ข้อดีของซอง ems แบบกันกระแทก 1. มีการกระแทกจาก Air Bubble 2. หรูหราดูดี เพราะด้านนอกหุ้มด้วยฟิล์ม PVC 3. น้ำหนักเบากว่ากล่องกระดาษ สามารถลดค่าใช้จ่ายในการส่งด่วนได้ 4. ป้องกันความชื้นและการเปียกฝน รับรองว่าจะไม่เกิดการขึ้นสนิม 5. กันขโมย เพราะปากซองมีซีลปิดอยู่ เมื่อเปิดออกแล้ว Air Bubble ชั้นล่างจะเสียหายไม่สามารถคืนสภาพเดิมได้ 6. ราคาถูกกว่ากล่องที่มีขนาดความจุเท่ากันอย่างน้อย 50% ซึ่งกล่องกระดาษเทียบไม่ได้เลย แต่ข้อดีเหล่านี้สำหรับลูกค้าบางคนนั้น อาจจะยังไม่พอที่จะทำให้เปลี่ยนใจ เมื่อเปรียบเทียบกับซอง ems กับกล่องกระดาษ ให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการการบรรจุของลงกล่องกระดาษ 1. พับ 2. หยิบเทปกาว 3. ติดเทปกาว 4. วางเทปกาว 5. พลิกกล่อง 6. วางผลิตภัณฑ์ 7. พับ 8. หยิบเทปกาว 9. ติดเทปกาว 10. วางเทปกาว ขั้นตอนทั้งหมดนี้ยังไม่ได้รวมบรรจุภัณฑ์กันกระแทกและบรรจุภัณฑ์ลดเสียงในกล่องมากถึง 16 ขั้นตอน แต่การใช้ซองกันกระแทกเพียง 3 ขั้นตอนนั้น จากเดิมต้องใช้ทรัพยากรบุคคลถึง 5 คน จึงจะสามารถบรรจุลงกล่องสำเร็จได้ แต่หลังจากเปลี่ยนมาใช้ซอง ems แค่เพียงคนเดียวก็สามารถทำกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้นโดยง่าย